วัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ทาง ช่องแฟนเพจบ่าวก๊อตและทาง YouTube บ่าวก๊อตกันด้วยนะครับ วันนี้ เรามาชมการวิ่งตู้ครั้งแรกของเรามาใส่ วันนี้มาขึ้นยางที่ จังหวัดพิษณุโลกครับผม เอาตู้ที่ อำเภอวังทองครับผม จะไปแหลมฉบัง เดี๋ยวมาดูการเดินทางกันวันนี้ว่า ตู้จะขนาดไหน ไม่เคยวิ่งตู้จริงๆครับ เดี๋ยวมาชมกันครั้งแรกในชีวิตเลย ไป let's go ครับผมตอนนี้เราก็โหลดของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกำลังออกมาครับผม แต่มาเจอรถยางมีแต่คันละหล่อเลยครับพี่น้องโอ้โหนี่ อิสุทั้งนั้นเลยครับผม โหลดงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินทางครับผม ปลายทางแหลมฉบัง นี่ครับ มีแต่คันหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ นี่หกล้อหกล้อแม่ลูกครับผมโอ้โหอย่างเด็ดครับผม โอ้ส่วนคันหน้าก็สวยเหมือนกันนะครับโอ้นี่ก็สวยครับผมเนี่ย สีชมพูก็สวยเลย สวยทุกคันจริงครับผมรถยาง วัยรุ่นสายแข็งพิษโลกครับผม นี่คันนี้ยุ่นครับผม นี่ โอ้ เด็ดจัดครับวันนี้ โอ้ยังหล่อครับผม โอ้นี่ ยังหล่อเลยครับผม จอดถ่ายคลิปเขารถดับเลย นี่ครับ โอ้นี่สีชมพูพี่น้องดูสีชมพู สีชมพูยังสวยครับ นี่ยังสวยครับผม36หล่อๆครับผม วันนี้พามาชมรถยางสวยๆ นี่คันนี้ก็สวยโชคอะไรเนี่ย โชคติการถพิโลก นี่โอ้คันนี้ก็สวยครับผม โอ้ยมีแต่คันสวยๆเลย รถยางครับผม กัปตัน นี่ยังสวยเลย6 ลง 6 ล้อมีหมดครับผมรถพิษโลก นาเลด จัดว่าเด็ดครับงานนี้ มีสีเขียวด้วยพี่น้อง สีเขียวยังหล่อเลย นี่ครับ สีเขียวโคตรหล่อเลยครับ
ไล่เบิดบ่ ลงไปไง
ผมหลังจากที่เราขึ้นยางกันมาเสร็จแล้วก็จะเป็นตู้แบบนี้นะครับ ในตู้แล้วได้ไปชอมาครับผม ปลายทางแล้วที่เราจะไปก็ แหลมฉบังครับ C1 C2 สำหรับพี่น้องท่านใดเจอกันที่ C1 C2 ก็ทักทายกันได้นะ แต่รถส่งยางแต่ละหล่อครับผมโอเคปะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้36หล่อๆครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่